ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ เจ้ แดงมื้อนี้ คลิปหวยเซียนหนองคายมาใหม่ มาใหม่ งวดก่อนนี่ว่าผิดพะนะ คำนวณผิดพะนะ เซียนหนองคาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทาง YouTube ค่ะทาง YouTube แล้วก็เพจ เจ้ แดงคนเดิมหวยแม่นๆแต่อย่างอื่นช่องปลอมเขาดูดคลิปไปเบิดค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ้ แดงคนเดิมหวยแม่นแต่ดูดคลิปไปเบอร์โทรกับโทรเบอร์โทรของ เจ้ แดงล่ะตัวกับตัวของ เจ้ แดงโปรไฟล์กับ เจ้ แดงเพียงแต่ว่า ไม่ใช่ช่องจริงคือเขาดูดคลิปไป ทุกอย่างจริงเบิดบ่ผิดแต่ ไปใช้ การเปิดสร้างรายได้เนาะ การเปิดสร้างรายได้ทางเพจก็ เอาของเราไปเปิดสร้างรายได้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เจ้ แดงเนี่ย เดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่ค่ะเซียนหนองคายเพิ่นก็ให้มาใหม่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดผิดคำนวณผิดเว้ยฟ้าวหลาย ฟ้าวบ่ได้ลงหลาย เดี๋ยว เจ้ แดงให้เบิ่งแล้วก็คัดลอกให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะทักมาได้เนาะค่ะเนาะ อยากสวยใส อยากหน้าสวยหน้าใสหน้าตึงเต่งตึงเหมือน เจ้ แดงก็ทักมาค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อชุดพันสองร้อยบาทเก็บเงินปลายทางรับรองท่านไม่ผิดหวังหวัง เจ้ แดงการันตีค่ะเพราะว่าใช้ยาวนานมาสามปีแล้วอีกเดือนสองเดือนก็ครบสามปีเต็มเลยค่ะที่ใส่ครีมมา ใช้ก่อนแล้วก็มาเปิดขายเนาะค่ะเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันบัดนี้เซียนหนองคายสิให้มาเพิ่มเติมตัวใด เซียนหนองคาย เจ้าคำนวณผิดพลาด เนาะ อะไรก็มีผิดพลาดกันได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผิดพลาด งวดหนึ่งหกกันยา หกหกเนาะค่ะเนาะ เซียนหนองคาย เพิ่นบอกมาว่าจั่งใด เพิ่นให้ชุดนี้ เจ้ แดงมาครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะ วิ่งสี่กับสองแต่เพิ่นเขียนให้เพิ่นเพิ่นก็ผิดแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยิกยักยิกยักผิดเนี่ย จำไว้เด้อค่ะเพิ่นให้ชุดแรกนี่ ชุดแรกของเพิ่น นี่ค่ะ สี่สามสี่หนึ่งสี่หกสองหนึ่งสองห้าสองหก แล้วก็เพิ่นก็วิ่งสี่กับสองเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วมาวิ่งสี่กับสอง งวดนี้จะให้ตัวใด มาเบิ่งนำกันเพิ่นว่าจั่งซี้ เจ๊แดง เลขเปลี่ยนนะคำนวณผิดเอาใหม่ว่าซั้นโอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้เซียนหนองคาย อ่ะคำนวณผิดวิ่งวิ่งไหม วิ่ง ศูนย์ กับสอง เน้นอยู่ที่ศูนย์ อ้อศูนย์บ่ เจ้าใดเนาะอันดับศูนย์เนาะ เอาวิ่งศูนย์ เลขในตารางก็มี ห้า หก เจ็ดเอาคือเรียงกัน ศูนย์ สาม สองเพิ่นก็จับคู่ให้ถูกหลายงวดแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมนะ เพิ่นจับคู่ให้ถูกหลายงวดแล้ว เดี๋ยวจังมาเบิ่งเพิ่นจับคู่ให้ตัวใด เจ๊แดงเขียนก่อนค่ะ เขียนก่อนนะคะ อ่ะ ทีวีถิ่มแล้ว ค่ะ เสียงเซียนไชยา เว้าหยังน้อทางนอก เลขอยู่ในตาราง ค่ะ ห้าหกเจ็ดศูนย์สามสอง จะมาตัวไหนเพิ่นจับคู่ให้ต้องไปมีศูนย์แน่นอนค่ะ ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นี่ค่ะเนาะ สามกับสี่สองกับสี่อ๋อสองห้าคือกันแล้วนะ สองหก สองเจ็ด สีแดงเห็นชัดบ่ค่ะ สีแดงก็ลงเอาสีแดงเขียน ศูนย์ห้า สองห้า ศูนย์หก สองหก อืมนะชัดเนาะ สามตัวเพิ่นให้ตัวใด สาม สามศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ด ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะขีดเส้นใต้ให้ตัวใด ขีดเส้นใต้ที่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด ถ้าศูนย์มากกับศูนย์ห้า ถ้าเจ็ดมากกับสอง เจ็ด ศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วก็ สามตัว ค่ะ นี่ค่ะ วิธีเขียน ค่ะท่านผู้ชม อ่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งงวดก่อนนี้เพิ่นก็ให้ ค่ะ นี่งวดนี้ค่ะ สิบหกมาใหม่ค่ะ เพิ่นว่าเอาใหม่คำนวณผิดว่าซั่นงวดก่อนเพิ่นวิ่งสี่กับสองนะคะงวดนี้เพิ่นวิ่งศูนย์กับสอง อ๋อถ้าจะมาศูนย์ก็ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ ค่ะ รอเบิ่งหวย ล็อกมีที่มา หวยมีที่มา ล็อกบนล็อกล่างเด้อค่ะเด้อ หวยมีที่มาบนล่างงวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ เดี๋ยวเจ๊แดงจะให้เบิ่ง งวดก่อนเข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่างนะคะงวดก่อนนี้นะ ปู่บุญมีงวดก่อนก็ลงแล้วเด้อค่ะงวดนี้งวดก่อนเพิ่นก็เข้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้แม่เล็กไม่ถูกค่ะ อันนี้พ่อสี พ่อสี โอ้ยจะไปตามพ่อสีให้ค่ะท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ด งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ ล็อกของแท้แปดเจ็ดลงคลิปไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ลงคลิปไปแล้วเลขมันมาตัวเดียวค่ะงวดก่อนมันให้วิ่งที่เจ็ดกับสองงวดนี้เพิ่นให้วิ่งตัวเดียวค่ะเพิ่นบอกรูดไปเลย เข้าไปเบิ่งได้ในคลิปล็อกของแท้ลงไปให้แล้วพ่อพ่อนวันบุงก็วิ่งเจ็ดก็ถือว่าถูกอยู่จับคู่ว่าถูกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หวยนครพนมมาเจ็ดเมื่อก่อนนั้นก็มานำกันค่ะงวดนี้เพิ่นมาตัวใดเจ๊แดงก็บ่ทันได้ถาม ถามแล้วก็ลืม เดี๋ยวไปถามใหม่ เอามาเปรียบเทียบใส่กัน ของเพิ่นมาเจ็ดของเจ๊แดงมาเก้า กับหกก็ไปใส่หกเจ็ดก็ไปใส่ เก้าเจ็ดพู้นนะตัวหนักมันนะ หกเก้าพู้นนะ เดี๋ยวงวดนี้เอาไปใส่ตัวใด นี่ก็หวยหลักกทมงวดก่อนก็บ่ถูกเนาะให้ตั้งหลายมา เอ้า เจ็ดแปดเนาะมีแต่หกเจ็ดหกแปดค่ะ ของคุณยิ่งยงกับเขานะที่เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะเก้าหนึ่งเนาะ แล้วก็ หกแปดเจ็ดแปดห้า เจ็ดบจับไปจับแต่หกเฮ้ยเนาะท่านผู้ชม อาจารย์น้อยเออลืมอาจารย์น้อยตัวละเพิ่นให้วิ่งแปดล่องเจ็ดเข้าเบิดทั้งสองตัวเลย นี่ค่ะ จับคู่เข่าแปดเจ็ดเนาะอาจารย์น้อยเนาะ บ้าอาจารย์น้อย แม่สาวอุดรหมู่บ้านลงไปแล้วเด้อค่ะเด้องวดก่อนเพิ่นเข้าเจ็ดแปดกับหนึ่งเก้าน่ะนะ ล่างหนึ่งเก้าบน เจ็ดแปดนั่นนะ เลขดับเพิ่นให้มานี่ก็ดับอยู่ เข้าไปเบิ่งได้เลยค่ะ นี่ได้เลขมีที่มาเข้า เข้าเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เข้าแปดเจ็ดข้างล่าง บัดนี้หนึ่งเก้าอยู่ไสละบัดนี้ เก้าหนึ่งอ๋อ งวดก่อนนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะงวดนี้เข้าแต่เข้าแต่ เข้าล่างไปขึ้นบน แปดนี่เพิ่นว่าแปดหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยเพิ่นว่า ก็ผิดพลาดที่เป็นแปดเจ็ดบ่แม่นเจ็ดแปดเนาะ เอาลูกงวดนี้ตามเนาะค่ะงวดก่อนถือทั้งสองล็อกเนาะล็อกล็อกบนก็ถูกล็อกล่างก็ถูก งวดนี้ตามเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้เอามา ผู้ใจดีงวดก่อนนี่สำหรับงวดก่อนเด้อแม่สว่างก็มาแล้วตัวค่ะ มาแล้วเด้อเดี๋ยวเจ๊แดงลงคลิปให้ถัดไปบ่ทันได้แกะบ่ทันได้เอาออก ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดก่อนนี่ก็เข้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะเข้าเก้าหนึ่ง เอางวดนี้สิมาตัวใด ไปเบิ่งนำกันลงคลิปไปแล้วค่ะเนาะ เอาแม่สาวอุดรนี่เห็นบ่นี่หนึ่งเก้าเพิ่น ตัวนี้ เพิ่นจับเจ็ดแปดแต่ว่าคลิปสองเพิ่นจับจับแปดเจ็ดเนาะ เอา เซียนหนองคายก็จับถูกค่ะนี่งวดที่แล้วเพิ่นเนาะแปดเจ็ดค่ะเอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดก่อนถูก ตัววิ่งตัวรองถูกตัวรองสองสามงวดเลยได้ค่ะ งวดนี้เพิ่นเด่นศูนย์รองสองเนาะ เด่นศูนย์รองสองนี่ค่ะ เด่นศูนย์รองสอง ถ้าสองมากกับสองหาสองหกสองเจ็ดแนะนำไปที่สองเจ็ดนะคะเพราะว่าตอนนี้สองเจ็ดมาแรงมาก มาแรงสุดๆเอาท่านผู้ชมโชคดีสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ครีมชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเก็บเงินปลายทาง ครีมเซรั่มนาโนแปดร้อยเก้าสิบ บาทเห็นผลทันตาเลยค่ะใช้ปุ๊บเห็นผลปั๊บเลยนาโนตัวนี้เนาะค่ะ เซรั่มนาโนตัวนี้เซรั่มเฟส หน้ากระจกนะเซรั่มหน้ากระจกเป็นเอิญ ได้ผลทันตาเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาเป็น สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ